แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลิปนี้เราจะมาอัปเดตข่าวจากสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานนะคะ โดยเพจ เฟซบุ๊ก สำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงาน ได้อัปเดตลูกจ้างต้องรู้ กองทุนเงินทดแทนเพิ่มวงเงินค่ารักษาพยาบาล ที่ให้นายจ้างจ่ายนะคะ สำหรับลูกจ้างทุกคนมีอะไรใหม่เพิ่มมาบ้างมาอัปเดตกันและก่อนไปรับชมรายละเอียดเช่นเคยนะคะ ก็ต้องส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ สำหรับค่ารักษาพยาบาลเพิ่มวงเงินค่ารักษาพยาบาลจากเดิม ห้าหมื่น บาทเป็น หกหมื่นห้าพัน บาท ถ้าบาดเจ็บรุนแรงหรือเรื้อรังนะคะ นายจ้างจ่ายเพิ่มขึ้นอีก แต่ไม่เกิน หนึ่งแสน บาท รวมจ่ายจริงไม่เกิน หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาท หากไม่เพียงพอจ่ายเพิ่มได้อีก สามแสน บาท หากไม่เพียงพอจ่ายเพิ่มได้อีก ห้าแสน บาท และหากไม่เพียงพอจ่ายรวมทั้งสิ้นไม่เกิน หนึ่งล้านบาท เว้นแต่ลูกจ้างเข้ารับการรักษาในสถานพยาบาลของรัฐ ตั้งแต่เริ่มแรกจนสิ้นสุดการรักษาพยาบาลหรือกรณีมีความจำเป็นหรือมีเหตุสมควรที่ไม่สามารถเข้ารับการรักษาพยาบาล ในสถานพยาบาลของรัฐตั้งแต่เริ่มแรกนะคะ แต่ภายหลังได้เข้ารับการรักษาพยาบาลในสถานพยาบาลของรัฐ สามารถจ่ายค่ารักษาพยาบาลเท่าที่จ่ายจริงตามความจำเป็นจนสิ้นสุดการรักษาพยาบาล มาดูทางด้านค่าทดแทนรายเดือนนะคะ ค่าทดแทน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างรายเดือน ไม่เกิน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อเดือน ค่าจ้างสูงสุด สองหมื่น บาทนะคะ แพทย์ให้หยุดพักรักษาตัวตั้งแต่วันแรกรวมไม่เกิน หนึ่ง ปี สูญเสียสมรรถภาพในการทำงานของร่างกายไม่เกิน สิบ ปี ทุพพลภาพตลอดชีวิต ถึงแก่ความตายหรือสูญหาย สิบ ปี และค่าทำศพ ค่าทำศพ มาดูทางด้านค่าทำศพนะคะ จ่ายค่าทำศพแก่ผู้จัดการศพ ห้าหมื่น บาทตามอัตราที่กำหนดในกฎกระทรวง ทางด้านค่าฟื้นฟูสมรรถภาพในการทำงานนะคะ กรณีฟื้นฟูสมรรถภาพในการทำงานภายหลังการประสบอันตรายสำหรับลูกจ้างที่จำเป็นต้องได้รับการฟื้นฟูได้รับตามอัตราดังนี้นะคะ หนึ่ง ค่าใช้จ่ายในกระบวนการเวชศาสตร์ฟื้นฟูสมรรถภาพในการทำงานด้านการแพทย์ โดยเป็นค่าใช้จ่ายทางกายภาพบำบัด ไม่เกินวันละ สองร้อย บาท และค่าใช้จ่ายทางกิจกรรมบำบัด ไม่เกินวันละ หนึ่งร้อย บาท เมื่อรวมกันแล้ว ต้องไม่เกิน สองห หมื่นสี่พัน บาท สอง ค่าใช้จ่ายในกระบวนการบำบัดรักษาและการผ่าตัดเพื่อประโยชน์ในการฟื้นฟูสมรรถภาพในการทำงานไม่เกิน สี่หมื่น บาท หากมีความจำเป็นให้จ่ายเพิ่มอีก ไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท แต่รวมกันแล้วไม่เกิน หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท โดยให้คณะกรรมการการแพทย์เป็นผู้มีอำนาจพิจารณา สาม ค่าวัสดุและอุปกรณ์ด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟู หน่วยละไม่เกินอัตราตามที่กระทรวงการคลังกำหนด โดยเมื่อรวมกันแล้วต้องไม่เกิน หนึ่งแสนหกหมื่น บาทนะคะ สี่ ค่าใช้จ่ายในการฟื้นฟูสมรรถภาพในการทำงานตลอดอาชีพ ให้จ่ายได้เฉพาะที่เป็นการฝึกตามหลักสูตรที่หน่วยงานของสำนักงานประกันสังคมเป็นผู้ดำเนินการไม่เกิน สองหมื่นสี่พัน บาท รู้ไว้นะคะ ได้สิทธิประโยชน์จัดเต็ม ประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยเนื่องจากการทำงาน ก็มีกองทุนเงินทดแทนดูแลนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับประกันสังคมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือสายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก ให้บริการทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ลูกจ้างต้องรู้กองทุนเงินทดแทนเพิ่มวงเงินค่ารักษาพยาบาล อัปเดต เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด